พี่น้องเคยมีคำถามนี้ไหมครับว่าตัวฉันมีพระวิญญาณหรือเปล่า ถ้าพี่น้องมีคำถามแบบนี้ขอให้อ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ครับ กาลาเทียบทที่ห้าข้อสิบเก้าถึงยี่สิบหกบอกว่า การงานของเนื้อหนังนั้นเห็นได้ชัด คือการล่วงประเวณี การโสโครก การเสเพล การนับถือรูปเคารพ การถือวิทยาคม การเป็นศัตรูกัน การวิวาทกัน การริษยากัน การฉุนเฉียวกัน การใฝ่สูง การทุ่มเถียงกัน การแตกก๊กกัน การอิจฉากัน การเมาเหล้า การเล่นเป็นพาลเกเร และการอื่นๆในทำนองนี้ซึ่งข้าพเจ้าเคยเตือนพวกท่านมาก่อนว่า คนที่ประพฤติเช่นนี้ จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า และข้อ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม บอกว่า ส่วนผลของพระวิญญาณนั้นคือความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย ผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูได้ตรึงเนื้อหนังไว้ที่กางเขนพร้อมกับราคะตัณหาแล้ว ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณ ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย เราอย่าอวดตัว อย่ายั่วโทสะกัน อย่าอิจฉากันเลย พี่น้องครับ ขอให้เราลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่า เรามีลักษณะชีวิตแบบไหน ในตอนแรกข้อ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พูดถึงลักษณะชีวิตของเนื้อหนัง ลักษณะชีวิตที่อยู่ในความบาป ถ้าเรามีลักษณะชีวิตแบบนั้น หมายความว่าเราไม่ได้อยู่ในพระวิญญาณ ถ้าเราอยู่ในพระวิญญาณ ลักษณะชีวิตของเราจะเป็นความรัก ความยินดี เป็นสันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตน อยากจะให้พี่น้องสำรวจตัวเองนะครับว่าชีวิตของเรามีลักษณะชีวิตแบบไหน และพี่น้องครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่เราจะมีชีวิตที่เป็นลักษณะของพระวิญญาณ ขอให้เราอยู่ในพระวิญญาณ มีผลของพระวิญญาณ และพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อจิตวิญญาณ ขอให้เราแชร์วิดีโอนี้ไปให้คนที่เรารักครับ